สวัสดีครับ บรรยากาศช่วงเช้าวันที่ 17 แล้วเด้อพี่น้อง มื้อนี้พ่อวานมีงัวท้องสดๆ ครับ ลูกเท่าใดล่ะพ่อวานในท้อง
ลูกแรก สาว
สาวท้องแรกครับพี่น้องครับ สาวท้องแรก ความสูงนะครับ
135
135 เด้อพี่น้องครับ สีแดงสดๆ เลยครับ ท้องจักเดือนพ่อวาน
ท้อง 5 เดือนกว่า
ท้อง 5 เดือนกว่า ตรวจท้องเรียบร้อยครับ อัลตราซาวด์มาแล้วครับ โอ้ย ลำดีแฮง ลำโตลำคิงดีแฮง หนังหนาๆ ครับ เอาหมาก็อยากเข้ากล้องครับบัดนี้ <laughs> บ่ถือกันกับหมาปานใดครับ โอ้ ลำยาวแฮงครับพี่น้องครับ ที่เด็ดเลยครับมื้อนี้ครับ พ่อวานเปิดไว้เท่าใดครับ
20,000
20,000 เพียงเนาะครับเนาะ สนใจโทรมาเด้อพี่น้อง ส่งฟรี 200 โล ราคา 20,000 เพียงๆ ครับ กีบเล็บข้อเท้างามหมดครับพี่น้องครับ นมสี่เต้าครับ เบิ่งให้แล้วครับ นมสี่เต้า น้ำล่างสวยครับ เล็บหน้าเล็บหลังงามหมดครับ โอ้ ลำดีไว้งัวตัวนี้ครับ น่าเลี้ยง น่าเลี้ยง สาวท้องแรกพี่น้อง สาวท้องแรก อนาคตยังอีกยาวไกลครับ ให้ลูกได้อีกหลายโตครับ ท้อง 5 เดือนกว่าครับ ฮู้นะครับ ฮู้อยู่ เขาเพิ่นเนี่ยเป็นตาย้านจักหน่อย แต่ก็บ่เป็นหยังครับ ฮู้ครับ นี่ ผู้ใดมีตะไบก็เอาหาออกอีกก็ได้ปลายมันครับ เขาแหลมจักหน่อย แต่ว่างัวฮู้ครับ ฮู้ดี เชื่องดี ไม่มีปัญหากับเขาครับ เขายังยาวๆ กลมๆ แฮงงามครับ งัวครับ สดแฮงครับ ท้องแรก 5 เดือนกว่าครับ เปิดไว้ 20,000 เพียงๆ ครับ ส่งฟรี 200 โลครับ ไผสนใจอยากได้ไปเฮ็ดหน่อเฮ็ดแนวครับ ผู้เฒ่าผู้แก่กะเลี้ยงได้บ่พ่อวานตัวนี้ เลี้ยงได้เนาะครับเนาะ ผู้เฒ่าผู้แก่ครับ เพราะว่าเพิ่นฮู้อยู่ครับ ฮู้แฮง นี่ สูง 135 35 ลำโตยาวดี ประกันท้องเด้อพี่น้อง ประกันท้องให้ครับ สาวท้องแรก ตรวจท้องเรียบร้อย โอ้ย กกหางครับ พุ้นน่ะ ปาด กกหาง กกหางบักใหญ่หนึ่งพี่น้อง นี่ งัวให้ลูกดีแนวนี้ กกหางใหญ่ๆ พันธุกรรมดีครับ เพศดำอยู่เด้อครับ เพศสีดำดี โอ้ย มากกหางเพิ่นใหญ่แฮงครับ นี่ บ่ผิดหวังครับตัวนี้ เทิงถืกเทิงท้อง เอ้า โทรหาพ่อวานได้ครับ พิกัดบ้านหนองแสงคือเก่าครับ นี่เพิ่นเปิดหางให้เบิ่งนะครับ นี่ครับ เพศดำปื้อๆ ครับ บรรยากาศช่วงเช้าวันที่ 17 แล้วครับ เมื่อวานผู้ใดหมานแน่นอครับ <laughs> นี่ครับ 20,000 เพียงเด้อพี่น้องสนใจโทรมาเห็นคลิปนี้แล้วอย่าลังเลใจครับฝ่าวโทรด่วนเลยครับเพราะว่ามื้อนี้พ่อวานมีตัวเดียวครับ งัวท้องตัวเดียว สดๆเลยครับ
คมหนึ่งนะอีกคมหนึ่ง
อ๋ออีกคมหนึ่งในท้องโอ้ในคอกครับในคอกพุ่น ถึกๆเดี๋ยวไปถ่ายให้เบิ่งอีกครับอีกคมหนึ่งครับเอาหันข้างนี้เนี่ยพ่อวานจูงหมุนเนี่ย เดี๋ยวเพิ่นสิว่างัวย่างบ่เป็น <laughs> หูหลาย หูหลายพี่น้องเบิ่งด้านนี้ครับเบิ่งด้านนี้ เก่าได้หมดเก่าได้หมดเก่าได้รูปได้เด้อ เก่าได้รูปได้ครับ 20,000 เพียงครับสนใจโทรมาโหลดครับ ล่ำดีแห้ง ประกันทองอย่างดี สุดยอดครับสุดยอดนาเลี้ยงหูดีเชื่องดี จับได้บายได้ผู้เฒ่าผู้แก่ก็เลี้ยงได้ บ่ดื้อบ่ซนครับบ่ดื้อบ่ซน กกหางใหญ่ๆเลยนี่ครับกกหางใหญ่ๆ พิกัดบ้านหนองแสงครับอำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญครับสนใจโทรมาเดี๋ยวบ่ตึงไปส่งให้ครับ ฝ้าวโทรเด้อพี่น้องฝ้าวโทรเด้อ เอาเดี๋ยวไปเบิ้งโคมแม่ลูกต่อครับบัดนี้ครับถึกๆครับโคมแม่ลูกครับบัดนี้ครับไปครับพี่น้องครับ เอามาเบิ้งโคมแม่ลูกถึกๆครับพี่น้องครับ 13,000 ครับมือนี้เอาไปเลยครับ 13,000 ลูกเพศผู้แดงๆนั่นนะ ผู้น่ะแข้งขา ผู้ใดงบหน่อยครับแนะนำเด้อครับโคมนี่ครับ 13,000 เท่านั้นครับ 13,000 ซื้อไปเลี้ยงเล่นครับพี่น้องครับไว้กินยาไว้กินลูกเขาครับ ตามทงไฮ่ทงหน้า นี่ลูก หน้าดีขนาดอุ้ยสีเนี่ยโพดละครับสี โพดแห้งครับ ว่า 13,000 พี่น้องมึงเนี่ย ได้สองตัวว่า 13,000 ลูกเพศผู้นะครับลูกเพศผู้ นี่แม่กับว่าท่านได้ผสมครับ ลูกอ้วนดีแม่อยากหยอดจังหน่อยลูกยังเต่านมอยู่ครับ แม่ก็ล่ำตัวยาวดีขาดน้ำเลี้ยง เอาไปเพี้ยนเอาครับผู้ใดเลี้ยงงัวดีๆเลี้ยงงัวให้อ้วนได้นี่ ถ้าท้ายแล้วครับโคมนี่เอาไปเลี้ยงเอาเด้อพี่น้อง ล่ำตัวยาวๆแข้งขาดีเบิด 13,000 เท่านั้นครับ สนใจก็โทรหาพ่อว่านคือเก่าครับพี่น้องครับ เบอร์เก่าเบอร์เดิม โอ้ยมักลูกคนแห้งครับ เทิงหนาเทิงแดงง่วงได้ซ้ำมาไปแดงทางแน่แถวพุ่นนะ บรรยากาศช่วงเช้าวันที่ 17 ธันวาคมครับ 13,000 ครับ ส่งฟรี 200 โลไปเลย ผู้ใดสิเป็นเจ้าของครับ โคมนี้ครับ บ่ผิดหวังแน่นอน บ่ขาดทุนครับ ซื้อไปเลี้ยงไปเรื่อยๆ เดี๋ยวแม่ก็สมแม่ก็ท้อง ลูกก็ใหญ่ ขายลูกก็ได้แล้วครับ ทุนคืนครับ 13,000 ครับ นี่ นิสัยก็ธรรมดาอยู่ครับ บ่ซนครับ บ่ซน ขนาดบ่จักกันกับบ่าวตึงเด้นี่ ยังบ่แล่นใส่เลย มีแต่สิแล่นหนี <laughs> นี่ลูกชายเด้อครับเด้อ ลูกเพศผู้ครับ ว่าเพิ่งได้ลูกสองลูกสามนี่แหละครับ พ่อวานหาแต่ลูกสองลูกสามลูกแรกครับ ลูกสี่ลูกห้าลูกหกนี่บ่เอามาครับ ไป นี่ครับแม่ครับ สำหรับผู้ทุนหน่อยครับ พอซื้อไปเลี้ยงเล่นนะครับ นี่ครับ ซื้อไปถิ่มไว้ นี่หน้าตาแม่ครับ 13,000 ส่งฟรี 200 โล เล็บงามทั้งแม่ทั้งลูกครับ ไผสนใจตัวใดครับ งัวท้องบ่ครับ หรือว่าโคมแม่ลูกโคมนี้ครับ ก็โทรหาพ่อวานได้เด้อ สำหรับคลิปนี้ครับ บ่าวตึงก็สิขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนครับ สวัสดีครับผม